เรามาพบกับช่อง Top ThaiLand วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวหลังบ้าน ไปชมท้องนากันว่า อยู่ภาคอีสานมันดียังไง และคนภาคอีสานทำไมถึงได้โตมา กินยอดไม้ยอดไผ่ยอดหญ้าหรือกินพิซซ่าเหมือนกันกับคนเดี๋ยวเราไปเที่ยวท้องนากันครับ นี่ก็เป็นหลังบ้าน ตรงนี้จะมีช่วงนี้หน้าฝนครับ จะมีใบไม้ ที่กำลังเขียวสวยเห็นไหม อยู่ภาคอีสานโชคดีอย่างหนึ่ง ผักริมรั้วแบบกินได้เลยครับ เราสามารถกินได้ แบบไม่ต้องกลัวสารเคมี อากาศก็บริสุทธิ์ครับ หายใจโล่งมาก ถ้าใครเคยไปเที่ยวภูเขา หรือว่าไปเที่ยวป่า อากาศช่วงนี้กำลังโอโซนสุดยอด เนี่ยดู ดูธรรมชาติดูความ ความเขียวของหญ้าแล้วดูแล้วมันจะร่มรื่นแล้วก็สบายตา แล้วยิ่งเดินไปตรงท้องนา มันจะได้สีเขียวที่แบบ เป็นทุ่งกว้าง อากาศได้กลิ่นข้าว เคยเคยได้กลิ่นข้าวไหม ถ้าอยู่ภาคอีสานน่ะ หรือว่าอยู่ภาคกลางมันจะมี มันจะได้กลิ่นหญ้ากลิ่นข้าว กลิ่นข้าวมันจะหอมแบบ อากาศที่มันบริสุทธิ์ ยิ่งอากาศที่แบบฝนช่วงเนี้ยครึ้มๆหน่อย อากาศดีเลยครับตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บกระถินข้างทาง กินให้ดูครับว่า มันดียังไง ถ้าอยู่เมืองคอนกรีตนะ หา หาผักหาหญ้ากินก็ลำบากแล้วครับ เนี่ยใบอ่อนที่เขาไปชอบใส่ มันมีธาตุเหล็ก สำหรับคนที่เป็น โรคเลือดจางเอาไปรับประทานได้ฮะ เนี่ยไปใส่ขนมจีนหรือว่ากินกับ ส้มตำ ครับกินได้ อร่อย แต่กลิ่นจะแรงหน่อยกลิ่นฉุน แล้วดูแล้วดูท้องท้องนา จะได้หอมหอมมาก <sighs> สดชื่นมากครับ สัมผัสกับธรรมชาติล้วน ถ้าบ้านหลังบ้านติดท้องนา มันก็จะได้อากาศที่ดีนะครับ ถ้าอยู่ ถ้าอยู่ใน ถ้าอยู่ในในตัวจังหวัดหรือว่าอยู่บ้านติดถนนใหญ่ มันก็จะได้อีก feel หนึ่ง แต่ ผมชอบที่จะอยู่แบบ ธรรมชาติ อากาศมันบริสุทธิ์ดี หายใจได้แบบ มันเต็มปอดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลอง เมนคลอง เมนคลอง ที่ ปล่อยน้ำ ไปตาม ไปตามคลองที่มีท้องนา เป็น เป็นคลองเลี้ยง ตามท้องนาที่ เขาสร้างไว้ ครับ ป่าเขียวสุด เป็นไงล่ะครับ ข้อดีของการที่อยู่เขตภาคอีสานที่อยู่ตามธรรมชาติท้องไร่ท้องนา ข้อดีของของมันก็คือว่าอากาศบริสุทธิ์ถ้าอยู่ตามธรรมชาติท้องนา แล้วก็ พืชผัก ก็ยังสามารถหาได้อย่างประเภท ปลายังมีคลองน้ำยังมีปลาในแม่น้ำใน ใน ในในคูคลองใน แล้วก็ยัง คือความโชคดีของภาคอีสานก็ยังถ้ามี ถ้ามีพื้นที่ทำการเกษตรก็ยังโอเคครับแต่ถ้าเป็น ช่วงวิกฤตวิกฤตช่วงนี้นะ ไปไหนก็ไม่ได้นะครับถ้าอยู่ ตามเมืองคอนกรีต นี่คือความ ที่สุดของ แห่งภาคอีสาน หาก ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งช่อง Top ThaiLand นะครับ ขอบคุณครับ